มาดูว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่คือเข้าง่ายไปแล้วไม่จ่ายก็ไร้ความหมายครับที่สำคัญคือเข้าง่ายแล้วก็ต้องจ่ายด้วยแตกด้วยนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆนะ
Okay.
นะจัดไปมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโป้งไปเจ็ดหกพันเจ็ด เก้าร้อย แล้วโป้งเข้าไปอีกแปดร้อยแปดสิบแล้วเก็บตัวคูณไปก่อนยาวๆไป หนึ่งพันสามสิบ เอ้ย หนึ่งพันสามร้อย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Battleground Royale ในค่าย PG หรือ พับจี PG นั่นเองนะครับพกมาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ขออนุญาตเล่นมาละสองร้อยเลยละกันนะครับผมเล่นผ่าน ยูฟ่า สล็อต แปดแปดแปด นะครับบอกเลยว่าแตกง่ายมากๆที่สำคัญคือ bet ขั้นต่ำครั้งละหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับคุณทุนน้อยทุนเยอะขึ้นสามารถเล่นได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับจัดไปแล้วมาดูว่าเกมนี้มันเด็ดยังไงผมขอบอกเลยว่าเกมนี้คือโนหนึ่งในค่าย PG เลยถ้าใครหาเกมเล่นอยู่นะครับเกมนี้เท่านั้นเลยเป็นตัวเลือกแบบเบอร์ต้นๆเอางี้ดีกว่าเบอร์ต้นๆสวยดีไปพันสามครับแล้วโอ้โหวายไหลมาโอ้โห
Wow.
เฮ้ย big win มาก่อนครับสุดไหมเห็นไหมเล่นผ่านยูฟ่า สล็อต แปดแปดแปดคือแตกง่ายจัดจัดนี่ครับ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ ไปไปกันต่อบอกเลยว่าเข้า scatter ด้วยแบบง่ายอ่ะนะเข้า scatter ง่ายนะไม่เกินสามสิบไม้น่าจะเข้าอยู่นะครับประมาณนี้ประมาณสามสิบไม้คือเข้าแน่นอนและขาด scatter อีกหนึ่งตัวครับอ่ามันคือค่าเฉลี่ยไงฮึบฮึบเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ <laughs> เรียบร้อยฮะแปดหมุนมาดูว่ามันจะจ่ายเท่าไหร่คือเข้าง่ายไปแล้วไม่จ่ายก็ไร้ความหมายครับที่สำคัญคือเข้าง่ายแล้วก็ต้องจ่ายด้วยแตกด้วยนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆนะ
Okay.
นะจัดไปมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโป้งไปเจ็ดหกพันเจ็ด เก้าร้อย แล้วโป้งเข้าไปอีกแปดร้อยแปดสิบแล้วเก็บตัวคูณไปก่อนยาวๆไป หนึ่งพันสามสิบ เอ้ย หนึ่งพันสามร้อย
Okay.
พูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวเชียวนะคือมัน combo โหดเกินว่ะเห็นวายเมื่อกี้ไหมหกเจ็ดตัว เก้าพันแปดร้อยครับ
Wow.
ขึ้นมา เก้าพันเก้าร้อย นี่มาละสองร้อยจำเป็นจะต้องได้หนึ่งร้อยเท่าจากเดิมพันนะก็คือ สองหมื่น นะผมว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับ สองหมื่น คือเราพกมาไม่เยอะอยู่แล้วไง สามพันแปดร้อย ใช่ไหมไม้ละสองร้อยคือได้ สองหมื่น นะครับร้อยเท่าจากเดิมพันคือค่าเฉลี่ยกลางเลยนะครับค่าเฉลี่ยกลางเลยไปเออบอกเลยใครหาที่เล่นอยู่มาจัดเลยนะครับยูฟ่า สล็อต แปดแปดแปดคือแตกง่ายจัดจัดดูดูโอ้โหโอ้โห หกพันหนึ่งไปอีกหนึ่งดอกครับขึ้นมา หมื่นแปดพัน ระดับสิบแปดโอ้โหอะไรกันครับนี่วายไม่เป็นไรเลยสองหมุนครับยังได้อยู่บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนวายเข้าอย่างนี้วายเข้าอย่างนี้แต่ไม่จ่ายได้ไงครับนี่น้องๆหนูๆตัดเคไปตัดก้าไปสวยแล้วโอ้โหแน่นอนจริงมันบันเทิงจริงๆนะคือเข้าไวแล้วแบบแตกหนักด้วยมันบันเทิงแบบหาที่สุดไม่ได้ครับน้องๆดูสองหมื่น สองหมื่น พกมาแค่ สามพันแปดร้อย ล่อไป สองหมื่นสามร้อยสามสิบ อะครับ เอาเรื่องไหม นะหยุดเลยสุดจริงครับ
ว้าว
สุดจัดสุดในรุ่นจริงๆใครสนใจอยากเล่นมาจัดกันเลยนะครับที่ยูฟ่า สล็อต แปดแปดแปด คือมันแตกง่ายนะครับที่สำคัญคือเขาจ่ายจริงด้วยหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านก็สบายใจหายห่วงภายในสามวิอะครับ นะแล้วเบ็ดขั้นต่ำแค่หนึ่งบาทด้วยไงใครสนใจมาจัดกันเลยครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วกันเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ